รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Eyes on Globe หรือหมุนตามโลกนะครับ วันนี้ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณฐาปนีย์เกียรติไพบูลย์นะครับ ซึ่งถือว่าเธอนั้นเป็นเติบโตมาในเป็น career path อยู่การท่องเที่ยวมาตลอด เพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดสำคัญที่ผมกำลังเน้นเนี่ย เพราะว่าจะมองเห็นปัญหาอุปสรรคต่างๆ แล้วก็ร่วมกันแก้ไขกับท่านผู้บริหารมาตลอดนะจนเธอเข้ามานั่งตำแหน่งผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สักครู่กลับมาติดตามครับ วันนี้เราจะไปพบกับคุณฐาปนีย์เกียรติไพบูลย์ไปพบกันเลยครับ สวัสดีครับผู้ว่าครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณอย่างยิ่งครับ รู้สึก
ค่ะ
สบายใจมากได้เจอท่านผู้ว่าวันนี้นะฮะ
<chuckles> ขออนุญาตเรียกพี่ตั๋งเลยนะโอเคค่ะ <chuckles> ค่ะ
แล้วก็ และยินดีอย่างยิ่งเลยฮะกลางฮะผู้ว่าฮะเพราะว่าเราเห็นกันมานาน แล้วเราเห็นว่าการทำงานเนี่ยเกาะติดจริง ๆ รู้เรื่องทุกอย่างหมด
ค่ะ
ภายในองค์กรการท่องเที่ยวเนี่ยนะอ่ะทีนี้มันมีอันหนึ่งว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นคำพูดที่ฮิตมาก หรือ Talk of Town เรียกว่า
ค่ะ
soft power แต่พี่กำลังจะถามท่านผู้ว่าว่าพี่กำลังมองว่าผิดหรือถูกไม่รู้นะท่านผู้ว่าคงจะให้ให้ให้นิยามมันได้ถูกต้องว่า
อืม
soft power ของเมืองไทยเนี่ยพี่ว่าสำคัญที่สุดคือคนไทยเนี่ย
ใช่ใช่
การมีเป็น very hospitable ให้การต้อนรับขับสู้กันยิ้มนะมันยังคงอยู่เรียกว่ามันสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างมาก
ค่ะ
และการเรียกว่าเรามีเรียกว่าการให้โอบอ้อมอารีให้ความช่วยเหลือ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นเขามีความสุขเข้ามาเที่ยวเมืองไทย ไม่ทราบท่านว่ามองตรงนี้ยังไงครับ จะขยายยังไง
ค่ะ ก็จริงๆ คนก็พูดในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์บอกว่าพลังละมุนนี่คืออะไร
เออ
พูดจริงๆนะคะ ก็อย่างที่พี่ตั๋งบอกนั่นแหละว่า
ผมไม่อยากให้กำจัดคำศัพท์พลังมูลนะคนสับสน
ใช่ ใช่มันก็คือเสน่ห์
เออ เออ
ของความเป็นไทย
เออนั่นสิ
เสน่ห์ของความเป็นไทยเนี่ย
อย่างนี้ get กว่า
เราพูดได้เลยนะคะว่าถ้าฝรั่งหรือใครก็แล้วแต่เนี่ย
เออ
เวลาพูดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เวลาถ้าหรือพี่ตั๋งคิดนะคะว่าเวลาใครถามพี่ตั๋งเรื่องนี้
เออ เออ
แล้วอย่างคิดได้เลยโดยที่ไม่ต้อง search Google อ่ะ
เออ
อันนั้นแหละคือเขารู้สึกว่า
มันมันเรียกว่า
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้ว
มันอยู่ในใจแล้ว
มันเหมือนกับคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
สมมุติว่าฝรั่งบอกว่า เอ๊ะ นึกถึงประเทศไทย นึกถึงอะไร
เออ
เขาก็จะบอกว่านึกถึงรอยยิ้มสยาม
เออ
นึกถึงความอบอ้อมอารี hospitality ของคนไทย
เออ ใช่
พวกเนี้ยเขาไม่ต้อง search เลยประเทศไทยอยู่ไหน แล้วไอ้อะไรที่ดีที่สุดนะบางทีเราต้องถามใช่ไหมคะ
มันก็จะขึ้นมา มันจะ pop up เลย
อะไรที่อ่าใช่ทีนี้เนี่ย
อ่า
อันเนี้ยคือมันเป็นความรู้สึกจากจิตใต้สำนึกที่เขานึกถึงบางสิ่งบางอย่าง โดยที่ไม่ต้อง
ครับ
force ในการที่จะต้องไปหาในในหลาย ๆ ที่
เออ
อันเนี้ยมันก็คือเสน่ห์ของความเป็นไทย ทีนี้พอ ซอฟต์พาวเวอร์เราก็บอกว่าเสน่ห์ไทยมันมีหลาย ๆ อย่าง
อืม
อย่างหนึ่งที่มันชัดเจนมาก ๆ ก็คือเสน่ห์ของคนไทยรอยยิ้มของคนไทย
เออ
แต่แน่นอนถ้าเราพูดถึงเมืองไทย เรายังมีอีกอีกหลายสิ่งหลายอย่างเสน่ห์ที่มันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนียน
เออ เสน่ห์นี้ท่านผู้ว่ากำลังบอกว่ามันเป็น comprehensive มันรวบรวมเรียกว่ามีองค์ประกอบเยอะเลย
ๆใช่ องค์ประกอบเยอะมาก
เออสำหรับคนไทยนะ
แล้วตอนนี้เองเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า
สำหรับประเทศไทย
รัฐบาลให้ความสำคัญ แล้วก็ต้องต้องขอบคุณนะคะทางรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์มาก
เออ อืม
ๆ เพราะซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยทุกองค์ประกอบของซอฟต์พาวเวอร์มันก็คือจุดแข็งที่จะกลายเป็นจุดขาย
ใช่
ที่ทำให้เกิดรายได้ทางการท่องเที่ยว
อืม และนี่คือที่มาของว่าปัจจุบัน ยี่สิบห้า ล้านคนแล้ว ซึ่งเนี่ยถ้าเทียบกับหลังโควิดนี่ถือว่าโอ้โหช่วงโควิดเนี่ยเราถือว่าทุกคนทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ
suffer มันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ pick up มาถึง ยี่สิบห้า ล้านคนแล้ว
ค่ะค่ะ
สร้างรายได้กับ หนึ่งจุดสอง แสนล้านแล้วโอ้โหนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ก็ก็เรา
ถือเป็นพระเอกมาตลอด
เราบอกว่าตอนนี้นะคะ
อืม
เราก็ต้อง ถ้าเราต้องการนักท่องเที่ยว
อืม
สิ่งที่จะต้องขายได้มากกว่ารอยยิ้มของคนไทยก็คือเสน่ห์ไทยในเรื่องอื่น
อืม
ๆที่เราต้องต้องทำให้เขา
อืม
touch คือต้อง touch จิตใจเขาให้ได้
อืมอืม
ให้อยู่ในในความทรงจำของเขาให้ได้ตอนนี้เราก็เน้นนะคะในเรื่องของเสน่ห์ไทยกลับมานิดนึงเลยว่าป้าพี่ตั๋งอาจจะช่วยการประชาสัมพันธ์ได้เลย
ครับ เออ เออ
เสน่ห์ไทย five must do in Thailand ก็คือ ซอฟ
Five must do โอเคเออ
ใช่ มาเมืองไทยคุณคิดถึงอะไร และส่วนใหญ่แล้วที่เราทำการ
เออ
survey มาเนี่ยเขาก็คิดอาหารไทย
อืม
must taste
เออ
อาหารไทยและ must taste ตอนนี้เองเนี่ยถ้าเราจะกระจายนักท่องเที่ยวไปยังทุกพื้นที่ที่ไม่ใช่กระจุกอยู่ที่เมืองหลัก
เออ
แต่ไปเมืองน่าเที่ยวด้วยหรือเมืองรองเนี่ย
เออ ครับครับ
must taste ต้องรู้แล้วอาหารถิ่นในแต่ละจังหวัดมันคืออะไรบ้าง
อืมอืม
must try เราเคยพูดถึงกีฬามวยไทย
เออ
แต่แน่นอนเราก็พูดถึงสิ่งที่มันท้าทายแรงใจแรงกาย
เออ
มันคือ activity
อืม
มวยไทย สปา นวดแผนไทย
โอ้โห
พวกนี้
พวกนี้จุดขายได้หมดเลยอืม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 
มันก็มีอัตลักษณ์ในแต่ละจังหวัดได้หมดเลยค่ะ Must buy เสื้อผ้าไทย
เออ
ไทย fabric สินค้าโอท็อปพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราก็ต้องใช้เสน่ห์ของ
เออ อืม อืม
ของเสื้อผ้าสวยอาภรณ์ที่สวยๆงามๆเห็นไหมคะวันนี้กันก็ใส่ผ้าไทย
อืม อืม เอออะไรที่เป็นเอกลักษณ์อืม
พวกนี้เป็นผ้าไทยแต่เป็นผ้าลายอย่างแต่เป็นผ้าไทยพวกนี้เราสามารถที่จะประชาสัมพันธ์ได้แล้วมันจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนียนๆ
เออ อืม เออ
Must See มันก็คือ Unseen in Thailand แหล่งท่องเที่ยวที่ไหนที่สวยๆถ้าถามถึงฝรั่งเขาก็จะบอกว่าเสน่ห์ของแหล่งท่องเที่ยวไทยก็คือหาดทรายชายทะเลสองเราเวลาที่ไปแล้วมันสวยมาก
เออ ครับ อืม อืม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 
แต่เราก็อยากจะได้เห็น unseen ในแง่อื่นๆด้วย
ของเรามีทั้งหมดทั้งทะเลภูเขาเราเที่ยวได้หมดอืม
ทะเลภูเขาแล้วเราเที่ยวได้แบบ all year round
อืม ใช่
เราต้องพยายามขายว่าเราเที่ยวได้แบบ all year round แต่การจะขายแบบ
เออ
all year round นั่นหมายความว่าทุกจังหวัดต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อันนี้จะไปเสริมกับ longer stay
ถูกต้อง
more spending
ถูกต้องมากๆเลย ค่ะ
more powerful spending power อ่า
เราอยากได้นักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพ อยากให้เขา long stay
ใช่ เออ
เราต้องหา activity หา
เออ
area ที่เขามันมัน fit in สำหรับเขาในการที่จะอยู่แบบ
เออ
long stay
จากห้าวันเป็นแปดวันเป็นสิบวันได้ไหมนั่นคือ more spending ถูกไหม
สุดท้าย ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะ
รายได้เข้าประเทศมากขึ้น
แล้วก็อันที่พี่ตั๋งบอกว่าถ้าจะเป็น
อืม
longer stay เราก็ต้องมี
อืม
activity ให้เขาด้วย ก็มี
ใช่
festival ให้เขาด้วยก็สุดท้ายก็จะเป็น
เออ
must see
เออ
must see นี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมเทศกาลงานประเพณี หรือ entertainment ต่างๆที่เกิดในแต่ละจังหวัด
อืม
เป็นอัตลักษณ์ประจำถิ่น
ครับ
หรือจะเป็นงานที่เราอยากจะจัดในต่างประเทศแล้วมาจัดที่เมืองไทยก็ได้
ครับ อืม
Sport Tourism เอง
อืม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 
Entertainment ทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ใน must see เพราะฉะนั้นก็จะครบ loop เลยค่ะ
เออ
แล้วแต่ละจังหวัดเนี่ยต้องอย่าลืมนะคะ แต่ละจังหวัดต้องมีความภาคภูมิใจในจังหวัดของตัวเอง แล้วนำเสนอจุดเด่นผ่านอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดผ่าน Five Must Do เนี่ย
เออ
ให้ได้ แล้วมันก็จะกลายเป็นพลังที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะ
เออ เออ เรียกว่าตอนนี้เราแยกเป็น regional ให้เห็นเลย Five must do มันมีอะไรบ้างแต่ละภาคใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เสน่ห์ไทย Five Must Do in Thailand
อืม อืม อืม
แล้วเราแยก by ภาค by ภาคไม่พอนะคะ เราแยก by จังหวัด
โอ้โห
แล้วอีกหน่อยเนี่ยต้องบอกงี้ค่ะ
นี่คือการกระจายรายได้เข้าทุกจังหวัด
ใช่ ต้อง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 เรียนพี่ต่างนี้ว่า
อืมอืม
ในยามที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้
อืม
ทุกประเทศต้องการที่จะขายอะไรที่มันใช้ต้นทุนน้อยที่สุดก็จะใช้ทรัพยากร
อืม อืม อืม
ทางธรรมชาติ ทรัพยากรเรื่องของการท่องเที่ยวในแต่ละประเทศ
ครับ แต่ก็ไม่ละเลยในการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมถูกไหมครับ
อ๋อใช่ใช่เพราะฉะนั้นเขาทุก
ผมเห็น motto ข้างล่างบอกว่าท่องเที่ยวจะอยู่ได้ไงถ้าไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมผมว่าอันนี้ประเด็นที่กินใจนะ
ใช่ ใช่ อันนี้คือ Amazing Thailand ต้องมี
เออ
Green Heart ด้วย
เพราะเราไม่ใช่ขายอย่างเดียวแล้วเราไม่ maintenance เลยเราก็
ไม่ไม่ไม่ เราเรา
เรามันจะหมดไป
demand เรามา supply เรา
เออ
เรา supply เราต้องห้ามหมดไป เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
การได้ซึ่ง demand demand ที่ที่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเราต้อง
ครับ
ให้เขารู้สึกว่าเราไม่ใช่รู้สึกอ่ะเขาต้องร่วมไปกับเราในการที่จะรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ครับ
กังบอกกลับมานิดนึงเลยก็ได้ค่ะ ทุกคนบอกว่า
เออ
คนไทยเนี่ยเขาจะมี perception เลยว่าคนไทยยิ้มสวยเป็นคนดีจิตใจดี
เออ
แต่ในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยส่วนใหญ่จะไปทางยุโรป
เออ เออ
ดังนั้นเราต้องการเติมเต็มตรงนี้ให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยว่าเออเขาก็รู้สึกว่าคนไทยก็มีจิตใจที่รักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
อืม อืม อืม
นี่ก็ก็ก็เลยกลับมาว่าตอนนี้ค่ะเราก็ต้องเตรียมเตรียมในเรื่องของ
อืม
สินค้าใหม่ area ใหม่ แล้วก็นักท่องเที่ยวในทุกๆกลุ่ม
อืม ครับ
นักท่องเที่ยวในทุกๆกลุ่มเนี่ย segment เนี่ยมันมันมันมีความสำคัญ แต่ก่อนเราพี่ต่างเราจะเคยพูดบอกว่าเราต้องการ
อืม
mass อ่าเราก็ต้องการ
อืม
mass mass ก็ยังต้องมีอยู่
อืม
เพราะว่าในในสถานการณ์การแข่งขันที่สูงยิ่ง
อืม
ในต่างประเทศเนี่ย mass เราก็ต้องเอา
อืม
niche เราก็ต้องเอาแต่ subculture คือกลุ่มย่อยวัฒนธรรมย่อยที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันเนี่ย
อืม
เราก็ต้องเจาะลึกให้ถึง ดี เอ็น เอ ของนักท่องเที่ยวกลุ่มพวกนี้
เออ
เพราะอะไรไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีเราอยู่ในโลกใบเดียวกันนะคะ ก็คือโลกออนไลน์
อืม อืม
เรามีโลกออนไลน์ที่มันเชื่อมต่อขยายความเชื่อมเกี่ยวได้อย่างอย่างทั่วโลก
ไปทั่วโลก อืมอืม
แล้วตอนนี้ภาษาแทบจะไม่ได้เป็นปัญหาแล้วค่ะ
อืม
เราใช้ เอ ไอ แปลแปลภาษาได้เลย
<chuckles>
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าถึงกลุ่มคนที่มีความเชื่อในเรื่องเดียวกัน
เออ
แล้วบอกเขาว่ามาที่เมืองไทยเนี่ยคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณชอบในเรื่องเดียวกัน
เออ เออ
อันเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่เรา นอกจากเราเป็นมหาอำนาจทางการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นมหาอำนาจทางการท่องเที่ยวที่ยืนหยัดแบบ ไม่มีใครกล้าล้ม
Sustain
ใช่
โอ้
ใช่ค่ะนี่ถูกต้องค่ะ
ผมชอบคำว่าที่ชื่อว่าพูดมหาอำนาจการท่องเที่ยวเนี่ยเออยังไม่เคยมีใครพูดเรื่องพวกนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่แต่
อืมแต่นี่จริงๆเป็นเป็น super powerful เลยนะ
ใช่แต่มหาอำนาจทางการท่องเที่ยวเราจะไม่ใช่เป็นมหาอำนาจในแง่ของรายได้อย่างเดียวแต่ต้องเป็นในแง่ของรวยด้วยคือคือเรารวยด้วยไอเรารวยด้วยนักท่องเที่ยวที่มี
เออ อืม
asset แต่เราก็รวยด้วยนักท่องเที่ยวที่มีจิตใจรักธรรมชาติด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
เออ เออ อืม ก็คือคือดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะเข้าเข้าไปดูเรื่องนี้ให้ให้แบบจริงจังด้วยเพราะเนี่ยเหมือนเราไปเที่ยวที่ไหนถ้ามันมีความสะอาดหาดทรายสวยแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แรกออนไปอย่างนี้ตลอดตลอดเราก็จะเราก็จะชื่นชม
ก็ ก็มันเหมือน
ไอ้อย่างอย่างอย่างสิงคโปร์เราบอกจริงถูกไหม
ค่ะ ใช่
เขาเขามีจุดขายเรื่องพวกนี้
เขาเขาเขาชัดเจนเลยค่ะค่ะใช่
เรื่องความสะอาดความมีระเบียบ อืม
มันก็เหมือนกับที่
อืม
ถ้าเราเห็นเนี่ยนะคะเราบอกว่าตอนนี้ดัชนีตัวชี้วัดเนี่ย ด้าน demand side เราทำค่อนข้างดีมากๆใช่
อืมอืมทีนี้อีกมีอีกเรื่องนี้ที่อยากจะเรียนถามท่านผู้ว่า
ค่ะ
เรื่องของไมซ์ก็ดี
ค่ะ
นะเราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยมีบทบาทสำคัญเวลามีปัญหาทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศก็ใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็น
อือฮึ ค่ะ
เป็นฐานที่เรียกว่า
อือฮึ
แบบ
ประเทศเป็นกลาง <laughs> ค่ะ
บ้าเป็นให้เป็นการเราอาจจะมีโอกาสเป็นแบบสวิสในอนาคตก็ได้นะเพราะมันมีมันมีมันมี
ค่ะ ใช่ค่ะ
legend มี historical site อยู่แล้วที่ที่คนมาเจรจาในประเทศไทยเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ มันมี best practice best practice ต้องเยอะแยะซึ่งเราก็จะดูตรงตรงนั้นแล้วเราก็ต้องเรียนรู้จากตรงนั้น
อ่า อ่า ใช่ใช่ อันนี้ก็เป็นส่วนของไมซ์ด้วยที่อันนี้ท่านผู้ว่ามองยังไงเรื่องของไมซ์
ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่ออันนี้พูดกับพี่ตั๋งได้เลยนะคะเพราะว่า
อืม
เราเห็นแล้วล่ะว่าตอนนี้เราเรามีตัวเลขนักท่องเที่ยวในมือเห็นทุกวัน
อืม อืม อืม
แล้วเราก็มีเป้าหมาย เป้าหมายที่เป็น base case ที่เป็น best case แล้วก็เป็นเป้าหมายเชิงรายได้จากรัฐบาล
อืม ครับ ครับ ครับ
base case ปีนี้เรามองว่าเราอาจจะต้อง base case มันคือประมาณสัก สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะคะใน base case เราเทียบจากจาก
อ่า
flight ที่จะเข้ามาการ resume flight จากปีที่แล้ว
อืม
ถ้า best case เราจะได้ประมาณ สาม ล้านล้าน กับนักท่องเที่ยวประมาณ
อืม
สามสิบห้า ล้านคน แต่แน่นอนเป้าหมายที่ท้าทายของรัฐบาลเนี่ยเขาก็ให้
อืม
สามสิบหกจุดเจ็ด กับ สามจุดห้า ล้านล้านบาท
อืม
นี่ ห้าแสนล้านบาทเนี่ยถ้าเรามาดูว่านักท่องเที่ยวตอนนี้พฤติกรรมการท่องเที่ยวเขาชอบ
อืม
search เขาชอบเดินทางท่องเที่ยวเองหรือที่เรียกว่า เอฟ ไอ ที
อืม
การเดินทางท่องเที่ยวเองเนี่ยเดินทางง่ายเพราะว่ามีออนไลน์มีแพลตฟอร์มต่างๆ สามารถ booking แล้วก็เอาราคาที่ดีที่สุดแล้วก็มาเลย
พวกนี้เขา ช่วยตัวเองหมดเขาไม่ไม่จำเป็นต้องพึ่งเอเจนต์อืม
แต่แน่นอนค่ะว่าตรงเนี้ยเราก็จะได้นักท่องเที่ยวกลุ่มที่เป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพอยากเดินทางมาเอง
อืม
หรือเราก็ได้นักท่องเที่ยวที่แบบประหยัดจริงๆ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองแล้วแหละว่าถึงแม้ เอฟ ไอ ที ตอนนี้ยกตัวอย่างนะคะ จีนเนี่ย เจ็ด แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น เอฟ ไอ ที
อืม
แต่จีนเนี่ยคนเป็นพันล้าน
อืม
กลุ่มใหม่ๆที่ยังไม่เคยมาประเทศไทยอ่ะยัง need ที่จะต้องมาแบบกลุ่ม
อืม
หรือยัง need ที่เราจะต้องเข้าไปเจาะเรื่องของ ไมซ์ เอา incentive ให้เขาเข้ามาเห็นว่า
อืม อืม
แล้วเมืองไทยมันมีอะไรบ้าง เพราะเมืองแต่ละเมืองของจีนเนี่ยคนเป็นร้อยๆล้าน
อืม
เรายังต้องให้ความสำคัญใช่ค่ะ
แต่ละมณฑลใช่เยอะมากคนเยอะ
เรายังคงต้องให้ความสำคัญกับ Luxury Quality Volume
เออ เออ
ดังนั้นเองเนี่ยนะคะ พอเราลงมาดูแล้วแหละว่า เอฟ ไอ ที ไปได้ดีแล้ว แต่แน่นอนว่าในแง่ของการใช้จ่ายต่อหัว
เออ อืม
บางทีเนี่ยถ้าเขามาเป็นแบบ ไมซ์ แล้วแล้วเขามีคนบริหารจัดการ
อืม
เขามีช่องทางในการที่จะบอกว่าควรควรทำอะไรยังไง การ spending เขาก็เยอะ แล้วเขาแล้วอีกหน่อยเขาก็จะมาเอง
อืม อืม
ดังนั้นเองเนี่ยไอ้กลุ่มตัว ไมซ์ เองเนี่ยนะคะททท.ก็จะให้ความสำคัญมาก
อืม
ตอนนี้เราได้มีการคุยกับทาง
อืม
ที เซ เช่นเดียวกันว่า
อ๋อ อืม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 
จะหากลุ่ม MICE Incentive Meeting แล้วก็เป็น Meeting ใหม่ๆด้วยนะคะหมายถึงว่า
อืม อืม
Meeting ที่อาจจะเจาะกลุ่ม Subculture อย่างที่บอกก็ได้
อ่าอืมอืมอืม
เขามาประชุมสัมมนา เขามาใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางที่ทำให้คนอื่นเห็นว่า
อืม
เออ ประเทศไทยเรานี่มัน Amazing จริงๆนะ
อืม
มันเขาเรียกว่าเป็นประเทศแห่งความเป็นกลางที่สร้างความสุขให้กับทุกๆฝ่าย
อืม
อันนี้ก็ได้อย่างที่อย่างที่พี่ตังบอกหรือว่าเป็นประเทศที่มาจัดกิจกรรมแล้ว
อ่า ใช่ ครับ
จัดหนึ่งแต่ได้ถึงห้าได้ถึงสามได้ถึงสิบคือได้ความสุขได้
อืมอืม
experience
อืม
สิ่งที่เราทำให้เราชนะประเทศอื่นนี่ก็คือว่าการขายประสบการณ์ที่แตกต่างและมีความหมาย
อืม
คือก่อนปีนี้เราเราได้เราทำแคมเปญต่างประเทศเลยนะคะว่า
อืม
Amazing Thailand Your Stories Never Ends นั่นหมายความว่าคุณ
อ่า
มา
Your story never ends อะ
ใช่
โอ้โห
สามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่อไปได้อย่างไม่หยุดเลย
อืม
เพราะว่า
อืม
เราได้เชื่อมความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับบุคคลที่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยว
อืม
ไม่ว่าเขามาท่องเที่ยวเองเนี่ยเราเอาเรื่องของ
อืม
ซี เอส อาร์ in process volunteer
คือค้นพบหาสิ่งใหม่ๆได้ตลอด
เรื่องต่างๆใช่ และเขาก็มี
อืม
connect กับในส่วนของชุมชน ในส่วนของคนในพื้นที่เขาทำอะไรกลับคืนให้กับชุมชนให้กับคนในพื้นที่
อ่า เออเออ อืมอืม
สิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือความภาคภูมิใจที่เขาอยากจะบอกต่อนอกจากความสวยความงามที่เขาได้สัมผัสแล้ว
อืม อืม
เหมือนกับทางพี่พี่ต่างอาจจะคิดว่าเด็กๆเนี่ยเราผ่านอะไรมาเยอะ
อืม
แต่เราก็จะจำได้ในบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่ อะไรที่อยู่ในเป็นความทรงจำที่ดีอืมอืมอืม
เป็นความทรงจำอย่างตอนเด็กๆกังบอกว่ากังจำได้ว่ากังเข้าบ้านผีสิง
เออ
ที่แดนเดลมิดแล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวแต่เราชอบชอบแต่สมัยเนี้ยมันมันไม่มี
เออ เออเออ อืม อืมอืม
เราทททเลย create อย่างอย่างยกตัวอย่างกังคิดว่าเรา create Thailand Festival Experience
เออ
ในสิ่งที่เราเคยเคยรู้สึกว่าเออมันเป็นมันสร้างความทรงจำได้ เมื่อสองปีก่อนเราก็เลยทำเทศกาลขนหัวลุก ที่มักกะสันแล้วเราก็มีการทำสามสิบเมตรวัดใจก็คือเป็น
อ๋อ เออ
เป็นบ้านผีสิงกลายเป็น
เออ
Talk of the Town คนชอบมาก แล้วก็ซีซั่นที่สองมาจัดที่ เชียงใหม่ ที่ทาง สถานที่ บริเวณหน้าทางสถานีรถไฟที่เชียงใหม่
ครับ
ซึ่งเป็นสถานที่เก่ารกร้าง
เออเออมันมันถึงจะสร้างบรรยากาศได้อื
แต่คนชอบมาก กลายเป็นว่าคน
ม เป็น Haunted House เลยเหรอ
เราตั้ง เป้า เราตั้งใช่ค่ะเป็น Haunted House
<laughs>
เราตั้งเป้าแค่ สามหมื่น แต่คนมาแสนสาม
โอ้โห
แล้วคนบอกว่า โอ้โห ของขายดีมาก แล้วมันเป็น คือมันทำให้เห็นว่า
เออ
สายมูสายศรัทธาสายความเชื่อยังขายได้
เออเออ เออ
แล้วก็บ้านผีสิงของประเทศไทยก็ยังขายได้
เออ
อันนี้มันก็เชื่อมเกี่ยวไปยังไปไปยัง ในเรื่องของฟิล์ม location หรืออะไรต่างๆที่เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ
เออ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 
ในส่วนของวงการภาพยนตร์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นหนังสยองขวัญหนังผีก็ไม่มีที่ไหนที่จะสู้ประเทศไทยได้
มาฉายเมืองไทยเลย ที่จะอืมอืม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
พูดถึงพูดถึงเราเราจะมันมันเป็นไปได้ด้วยนะเพราะว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
มันมันเป็นบรรยากาศมันทำให้แบบมันเป็น
ใช่
Haunted House ได้เลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
นะสิ่งสิ่งที่ผู้ว่ากลางเอาไปลงต่างๆนี่นะ
ใช่พวกนี้มันคือมันคือมิติของการเข้าไปสู่subculture
อืม
บางอย่าง
อืมอืมอืม
ที่สร้างกระแสให้เกิดโมเมนตัมที่ทำให้เกิดประโยชน์กับกับอุตสาหกรรม
อืม
แต่แน่นอนว่าเราทำเนี่ยเราใช้คนในพื้นที่มามีส่วนร่วมกับเรา คนในพื้นที่ขายของได้ คนในพื้นแล้วก็อย่างพวกตลาดตลาดนัดพระบูชาพระเช่าพระ
อืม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 
พวกนี้มันคือการขายเส้นทางศรัทธา
พอ
ศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยว
พอผู้ว่ากลางพูดอย่างนี้ผมกำลังคิดถึงอะไรรู้ไหม ทำไมเรามีไม่ได้
ค่ะ
ดิสนีย์แลนด์ Universal Studio เรามีพื้นที่เรามีอะไรที่เป็น
อืม อืม อือฮึ
มันได้เป็นการมหาศาลเลย
ใช่
นะจะอยู่ที่ไหนสักติดเพราะที่เรามียังมีอย่างอีกมากมาย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราสามารถทำให้มันเกิดได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแรงจูงใจพอสมควร
จะเป็นแบบ Family Theme Park คือคือตอนนี้ประเทศไทยเราก็อยู่ในจริงๆแล้วก็อยู่ในบรรยากาศที่เอื้อกับการลงทุน
ท่านว่ามอง มองเรื่องนี้ยังไง เออ เออ
คือเราต้องบอกว่ารัฐบาลพยายามที่จะคิดมาตรการต่างๆในการที่จะส่งเสริมเรื่องของการลงทุน
อืม อืม
Ignite Thailand เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีเพราะว่าจะมีการยกระดับทั้ง
อืม อืม
แปด อุตสาหกรรมซึ่งก็มีท่องเที่ยว
ครับ
Aviation Finance อี วี
เออเออ
มีเรื่องของ Medical Health and Wellness มีเรื่อง Food มีเรื่องเกษตรกรรมอะไรต่างๆ
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเราจะยกระดับได้ก็คือว่าเราต้องให้
อืม
privilege กับคนที่จะมา invest ในเรื่องต่างๆด้วย
เออ
เรื่องท่องเที่ยว
มาตรการภาษีต่างๆต้องจูงใจเออเออ
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนี้เห็นได้ชัดนะคะ
ซึ่งผมว่ารัฐบาลมองได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อย่างเรื่องของของ
มันมีอำนาจรัฐที่จะ จัดการให้เป็นไปได้
ตัว privilege สำหรับคนที่จะมาถ่ายทำหนังในประเทศไทยแต่ก่อนเราให้
อืมอืมอืม อืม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 
cash rebate ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยี่สิบ
อ่าอ่า
แล้วเราอาจจะเพิ่มมากกว่านี้ เพื่อที่จะให้มันสามารถแข่งขันได้กับต่างประเทศเพราะว่าของเราเนี่ยมัน
เออ เพราะมันได้พูดง่ายๆเราตัดงบโฆษณาเอาไปโฆษณาได้เลยถูกไหม
ใช่ของเราพื้นที่ที่สวยมาก Jurassic Park ที่ถ่ายที่กระบี่
เออ
White Lotus ที่ถ่ายที่อะไรนะสุราษฎร์ธานีสมุยภูเก็ตแล้วก็กรุงเทพพวกนี้มันเป็นอะไรที่ทุกคนเขาบอกว่าเมืองไทยมันคือสวรรค์
เออ เออเออ แต่มันสร้างรายได้ in return มามหาศาลซึ่งเรา
สร้างใช่ แล้วดังนั้นเนี่ยก็เลยกลับมาที่
อืม
entertainment หรือในเรื่องของ
มัน long term
theme park เนี่ย
อืมอืม
เรามีพื้นที่และเราสามารถเป็น all year round destination ได้
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีการบริหารจัดการเรื่อง privilege จริงๆเนี่ยจะเป็นพี
อืม
พี พี จะเป็นการลงทุนแบบ private sector หรือจะเป็นการลงทุนเชื่อมภาครัฐพวกนี้เนี่ยมันมันมี opportunity สูงมาก
อืม อืม มันน่าจะอยู่ใน entertainment complex ได้เลย เป็น one stop shop อ่ะ
อันเนี้ย แต่ที่สำคัญก็คือว่าการบริหารจัดการภาครัฐต้องชัดเจนมากๆ
อืมอืมอืม อ่าอันนี้สำคัญ
ต้องมีความโปร่งใสมากๆเลยว่า
โอ้โห
ในกรณีถ้าเราจะทำเรื่องคาสิโนอันนี้
เออ
ที่ที่ไม่ได้ไม่ได้พูดถึง entertainment อื่นๆ
เออ
เราต้องเอาให้ชัดว่าแล้วคาสิโนเนี้ยรายได้จากคาสิโนไปช่วยชุมชนอย่างไร หรือชุมชนมามีส่วนร่วมใน
นี่แหละ นี่แหละ
entertainment complex เนี่ยอย่างไร
ถ้าเรารัฐบาลกำหนดชัดเจนรายได้ทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะไปที่ sector ไหนจะไปช่วยการศึกษาโรงพยาบาล
ค่ะ ใช่
สถานที่เรียกว่าจะ
ค่ะ
พัฒนาคุณภาพศักยภาพของคนเนี่ยต้องทุ่มตรงนั้นลงไปเออแล้วต้องชัดเจนเออ
ค่ะ ใช่และกฎกติกามารยาทในการ เข้าอันนี้ก็ต้องชัดเจนเราดูเอ่อเขาเราดู
อืม
success case study ก็ได้เราดูประเทศเพื่อนบ้านแล้วเราเอามาศึกษาเราอย่าเพิ่งตอบว่าอันไหนใช่ไม่ใช่
อืมอืม อืม อืม
แต่เราศึกษาให้ให้ดีแล้วเราดูเรามาชั่งแล้วเรามา
อืม
balance กันว่า
อืมอืม
อย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วถ้าคนในประเทศบอกว่าใช่ถ้าอย่างเงี้ยใช่อันเนี้ยควรจะต้องไปต่อ
อืมอืม เพราะเรามีอย่างอื่นด้วยอย่างอย่างอย่างทั่วกลางพูดเนี่ยผมชอบมากลาสเวกัสแต่ก่อนคือทะเลทราย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็โหคนต่อต้านมหาศาลท้ายที่สุดพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เม็ดเงินที่เขาโฟกัสที่เขาชัดเจนว่าตรงนี้จะไปลงเรื่องการศึกษาไปลงเรื่องพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีแต่คนสรรเสริญไม่มีใคร
ค่ะ
ปฏิเสธเลย
ใช่ค่ะ คือคือความโปร่งใส
เพราะเงินมันไป ไปพัฒนาอย่างอื่นหมดเออ
ในการบริหารจัดการเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ยังไงก็แล้วแต่มันสร้างความยั่งยืนให้กับสิ่งที่เรากำลังจะดำเนินการอยู่เพราะทุกคนเห็นด้วย
อืม อืม
นี่ก็กลับมานิดนึงก็คือว่า
อืม
ประเทศไทยเราเราเรา ยืนหนึ่งในเรื่องของธรรมชาติเรื่องของวัฒนธรรมแต่แน่นอนว่าการการพึ่งพาอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่เพียงพอมันก็ต้องมีในเรื่องของ
ครับ ครับ อืม อืม
man made
อืม
ก็ยังคิดเลยนะคะว่า man made ตอนนี้เราคงจะต้องให้ privilege กับเอกชนที่เขาทำ man made เพื่อตอบสนองให้กับอุตสาหกรรมภาคบริการและการท่องเที่ยว
อืม ครับ
ในแต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะตอนนี้อยากอยากให้มันมีไฮไลท์ในแต่ละพื้นที่
อืมอืม อืม
เวลาที่คนมาก็อยากจะให้ไป
อืม
ตอนนี้เนี่ยนะคะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยตอนนี้เพราะต้องต้องบอกว่ากระแส ของโลกออนไลน์เนี่ยมัน
อาจจะต้องใช้ผู้ว่าซีอีโอ
เออใช่ถูกต้อง
ช่วยการท่องเที่ยวถูกไหมผู้ว่าซีอีโอกำหนดมาเพราะผู้ว่าอยู่พื้นที่ต้องรู้อยู่แล้ว
ก็ กังเคยพูดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
อันไหนเป็นที่ท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัดอันไหนอยากจะดึงอันสิ่งไหนที่เป็น
ผู้ว่าเนี่ย ใช่
เป็นครีมของจังหวัดอะขึ้นมา
ใช่ค่ะ กังบอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยก็เป็นเหมือนผู้จัดการนางงาม
อืม อืม เออ
จังหวัดก็เหมือนนางงาม
เออ
เขาจะต้องรู้ว่าจะต้องไปทำคิ้วทำผมที่ไหนเพราะเขาจะรู้แล้วต้องไปเสริมเจียระไนตรงด้านไหน
เออ แล้วบริการกับการท่องเที่ยวใช่ไหมอืมอืมอืม
หรือต้อง ใช่ แล้วผู้ว่าเนี่ยต้องมาดูว่า five must do ของแต่ละจังหวัดเนี่ย
เออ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 
อัตลักษณ์อะไรอาหารอะไรอร่อย
อืม
ควรจะต้องใช้กิจกรรมกีฬาหรือว่ากิจกรรม activity อะไร
อืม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 
ควรจะต้องโปรโมทสินค้าในการขายอะไรบ้าง
อืม
พื้นที่ไหนแล้วก็สุดท้ายก็คือ festival ไหนอันเนี้ยทุกอย่างเนี่ยพอเรารู้แล้วและท่านผู้ว่าก็ต้องเป็นคนบริหารเสน่ห์ของตัวเองก็คือบริหารจังหวัดของตัวเองให้มีเสน่ห์ให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้
อืม อื ม อืม
อันเนี้ยทททเรายังอยากเห็นเลย เค พี ไอ ของทุกๆคน เค พี ไอ ของ
เออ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 
ของเรื่องท่องเที่ยวจะไม่ได้ฝากไว้ที่ทททหรือกระทรวงการท่องเที่ยวอย่างเดียว
เออ ถ้าทอเป็นหน่วยเป็นส่วนกลางเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมทุกอย่างให้มันเกิด
ก็คือฝาก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะและทุกคนจะเป็นคนที่มีความสำคัญมากทุกกระทรวงเลยค่ะกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงทรัพยากรสิ่งแวดล้อมกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงเกษตรก็ขายได้
แล้วก็ผลักดันเรื่องของอืมอืม เออเออ อืม อืม
ก็อีเวนแม้กระทั่งกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้นะคะเรื่องของ fertility tourism เรื่องของ regenerate เรื่องของ health and wellness นี่คือเป็นอะไรที่
อืม อืมอืม อืม ทุกคนอยากไม่อยากแก่ไม่อยากแก่ <laughs> อยากมีสุขภาพที่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่อง
อยากมา ไม่อยากแก่ตอนนี้ทุกคนไม่อยากแก่จริงๆ อยากไม่ไม่อยากแก่แล้วแล้วแล้ว prevent ด้วยนะคะ
wellness ที่สำคัญมาก เออ
คือคือคือบางคนเขาบอกว่าถ้าเขาเจ็บไปแล้วเนี่ยโอ้โหเงินค่ารักษาเนี่ยตายแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำ preventive ก่อนเพราะฉะนั้นประเทศที่แบบว่า
อ่า
preventive แล้วราคา reasonable ก็ประเทศไทย
ใช่
แล้วบางคนก็พูดอย่างนี้ด้วยนะพี่ตังเขาบอกว่าเขาเป็น
เออ
ซี อี โอ จากทั่วโลกเนี่ยนี่ซึ่งเราก็ถือว่าประเทศไทยเรานี่มันสุดยอดจริงๆ
เออ เออ
ก็คือว่าทุกคนเขาบอกว่าถ้าเขามีความเครียดความเครียดมันก็คือการเกิดมาของโรคต่างๆ
เออ
ถ้าเขาจะไม่เครียดเนี่ยเขาต้องมาเมืองไทย
เออ
Health and Wellness เนี่ยมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ และเป็นเรื่องของ
เออ
meditation และก็เป็นเรื่องของการ
เออ
preventive regenerate
อืม
พอมันรวมกันแล้วเนี่ยเขาบอกเลยว่า สิ่งที่บอกว่าศาสตร์ที่เรียกว่า mental detoxification เนี่ย
อืมอืม
คือการบริหารจิตฟื้นฟูจิตเนี่ย
อืม
เมืองไทยนี่ถือว่าดังมาก เพราะว่า mindfulness เอาเรื่องของศาสนา
ดังมาก เออเออเออ
เอาเรื่องทางวิทยาศาสตร์ เอาเรื่องกรรมฐาน แล้วก็เอาเรื่องของความสวยงามทางธรรมชาติ
อืมอืม
เราถึงได้มีกิจกรรมอาบป่า อาบฝน อาบอะไรพวกนี้นะคะ
อืมอืม
มัน มันทำให้เขา retreat จิตใจได้มาก ๆเลย
อืม วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้ความรู้จากผู้ว่ากลางมากเลยครับคุณผู้ชมทั่วไปด้วยนะครับก็ติดตามกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด follow กดกระดิ่งครับฝากทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ